โอเค ค่าต่างๆของเรานะครับ ก็เป็นปกตินะ หายป่วยเป็นที่เรียบร้อยนะ โภชนาการตอนนี้มี สามจุดยี่แปด มี เอส สิบสาม มี สองขีดสิบเจ็ด นะครับ คละกันนะ แล้วก็เรทการโต ห้าสิบแปด นะครับ ซึ่งก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ไม่ได้ดีมาก และก็ควรดีกว่านี้นะฮะ เราต้องไปหาอะไรกินละ เดี๋ยวว่าจะเดินลองเดินหาก่อนครับ ในขณะที่เรายังวิ่งไวอยู่ฮะ ตอนนี้วิ่ง ห้าสิบสาม แล้ว โอ้โห ผมว่าถ้าเป็นซับนี่น่าจะวิ่งทะลุ ห้าแปดห้าเก้า นะผมว่า ก็ต้องคอยดูนะ แล้วก็อยากอัพ Cannibalistic ด้วย อยากรู้มันอัพได้หรือเปล่าตอนนี้ เติมน้ำให้เต็มถังนะครับ แล้วก็ไปผจญภัยกันต่อ เฮ้ย ตรงนั้นเหมือนจะมีอะไรใหม่ฮะ เหมือนจะมีโดมสักอย่าง ไปดูซิ เผื่อจะมีคนแบบว่าเขาสงสัยเหมือนเรา แล้วก็ไปสำรวจ เมื่อก่อนไม่มีนะ หรือว่าผมตาฝาด ไปดูใกล้ๆสิ มีทาง มีทางแบบนี้อาจจะมีจริงๆนะฮะ น่าจะเป็นฐานมนุษย์หรือเปล่า นั่นไง ผมกลัวจะมีคนสงสัยเหมือนเราฮะ ถ้าตัวเล็กก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าถ้าตัวใหญ่นี่ก็แย่เลย โอ้โห นี่ฮะ โอ้โห เหมือนเป็นกรงขังอะไรสักอย่างนะ ดูดิ มีแหล่งน้ำด้วย มีเหมือนอ่างน้ำให้ไดโนเสาร์กินนะครับ ใช่ไหม เป็นอ่างน้ำหรือท่อระบายน้ำสักอย่าง มีสามจุดข้างใน เหมือนจะเป็นกรงเลี้ยงสัตว์นะฮะ ว้าว ก็อย่างที่บอกอยู่ตลอดนะครับว่า lore ของเกมเนี่ยมันจะเหมือนกับหนังจูราสสิกฮะ ก็คือมันจะเป็นโลกในยุคปัจจุบันนะ แล้วก็เกาะแห่งนี้ก็จะเป็นเกาะทดลองนะครับของมนุษย์นะ ซึ่งไดโนเสาร์ที่อยู่บนเกาะก็เป็นสัตว์ทดลองทั้งหมดนะครับ เรียกได้ว่าถอดแบบมาจากหนังจูราสสิกเลยฮะ โอ้เดินมา เหมือนจะเชื่อมต่ออีกกรงนะ มีสองกรง กรงขังขนาด โอ้โห แกลลี่ไมมัสเยอะมาก มันจะมาหากันหรือเปล่าวะเนี่ย ถ้าผมโดนรุมผมก็ตายนะทีเร็ก งั้นต้องกำจัดมันทีละตัว แกลลี่ไมมัสคืออาหารที่มีประโยชน์กับเรามากๆ อันนี้ป้าต้นไม้ที่เพิ่มมาใหม่อะ อาเคเดียสักอย่าง ผมก็ไม่เคยเห็น เสียงกะลิไมมัสอยู่แถวนี้นะครับเมื่อกี้ เว้ยแล้วเราเดินโคตรดังเลยตอนเนี้ย โตมา สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิ่งนี่เริ่มตุบตับแล้ว วิ่งดังมาก หนักแค่หกร้อยกิโลเอง วิ่งโคตรดังเลย ตอนนี้มาอยู่ตรงเซาท์เพลย์นะ บริเวณน้ำตก ซึ่งก็บรรยากาศเปลี่ยนไปมากเลยอะ ตอนแรกจำไม่ได้ โอ้โห ซากเยอะจัด ควรไปไหม ถ้าเจอซับเร็กผมอาจจะหนีไม่ทัน ไม่รู้สิ ตอนนี้เราสามารถวิ่งไวขึ้นเรื่อยๆอะ ตอนนี้ก็ห้าสิบสี่ อาจจะมีเคก็ได้ <laughs> อาจจะมีเคนะ โอ้ มี มีตัว มีตัวชัวร์ป้าบ แต่มันไกลอีกเออ จิกแล้วไป เหมือน เหมือนเจอเซราโตฮะ เซราโตฝั่งนู้น หนึ่งตัว ไปดีกว่า มีเฮอริลาด้วย เรายังไม่แข็งแกร่งพอที่จะล่ามัน และเซราโตไม่ให้อะไรด้วยฮะ ไปดีกว่า ไม่เจอใครเลยว่ะแถวเนี้ย เกลือกว่าเดิมอีก หลังจากออกจากบ่อน้ำนั่นมา สงสัยต้องย้อนกลับไปแล้ว ต้องไปหาอะไรกินแล้ว เริ่มจะไม่ไหว ครึ่งท้องนี่คืออันตรายแล้ว เสียงเจ้าแกลิเมมัสก็หายไป ตอนนี้หิวมากครับ ย้อนกลับมาทางเดิมนะ ต้องกลับมากินเนื้อทีเร็กอีกแล้ว โคตรแย่เลย จำเป็นอีกแล้วฮะ เอ ไอ มันไม่มีเนาะ เล่นแบบทรหด ใครบอกอยากเข้าแบบไม่ดูเซิร์ฟเอง ก้าวขาเข้ามาข้างนึงแล้วขามันขาดแล้วไง พอจะออกไปเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรอ่ะ ก็ต้องเข้ามาทั้งตัว ถ้าจะเจ็บก็ให้มันเจ็บทั้งตัวไปเลยฮะ ทุ่มหมดหน้าตักไปเลย สู้ชีวิตมาก และชีวิตโคตรสู้กลับ มีคนคุยกันแถวนี้นะครับ ฉันไม่อยากเป็นคานี้ ไม่อยากเป็นพวกกินพวกเดียวกันนะครับ หึ แต่ฉันชอบยังไงล่ะ เรียบร้อย โอเค ได้กินแล้ว ตูบ อ่า ฉันยอมกินพวกเดียวกัน I'm dead <laughs> เวเดอร์ตายนะครับ โดยซิดลอร์ด กำลังบ่นเลยว่าไม่อยากเป็นแค่นี้ <laughs> โดนซะแล้ว อีกตัวเข้าไปในนั้นนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะตามเข้าไปได้ไหม เออ มันคุย มันคุยข้างใน เวเดอร์ ดาร์ธเวเดอร์ของเจ้าตายไปแล้ว ผมเหมือนผมจะกัดเองอีกแล้วใช่ไหม แต่ผึ้งไม่ต่อยนะ หรือต่อยวะ มองไม่เห็นหน้าจอ เหมือนต่อยไหม ออกไปแล้วกันนะผมไม่เสี่ยง เกมยิ่งบักๆอยู่ด้วย แกคือตัวอะไร แพ็คคี อ๋อ กัดไม่โดน ทีเร็กด้วยกัน งั้น งัด เออ งัดทีเดียวก็ตาย ไม่ ไม่กัดก็ได้ หยิบมา ลากไป เอาไปกินในป่า เป็นทีเร็กเพิ่งเกิด น่าสงสารจริง มีเอสข้างบนนะครับ ไปดูสิ ย้อนกลับเข้ามาที่ บ่อชาบูเลย เอสข้างหน้าคืออะไร มันใกล้มาก อาจจะมีตัวก็ได้ฮะ ต้องระวัง แล้วเราเดินอย่างดัง ตัวอะไรตุย โอ้ ลาบปาก สดๆเลยนะครับ ผมว่ามันไอ้นี่แน่เลย รีตัวฮะ เอนทูม เพื่อให้ตัวเองแกร่งขึ้น คราวนี้แหละผมโตได้แน่ๆครับ สบายเลย เจอคน เอนทูม ระหว่างทาง โอเค ขอบคุณมาก ได้อาหารแล้วเว้ย เต็มอิ่ม อิ่มหนำแน่ฮะ กินเข้าไปเยอะๆ โอ้อันเดียวก็จะเต็มแล้ว โอเค ผมต้องการ ไส้ ทริให้อะไร ทริ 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 เอส แต่ว่ากินอวัยวะมันจะให้ทุกอย่างนะ ซึ่งให้เยอะกว่าเนื้อ ต้องกินอวัยวะก่อน ไส้ เอาไส้มาก็ได้ กินไส้ต่อเลย ที่ที่เราคิดว่าจะไม่มีคนนะครับ ก็ดันมีคนเฉย ดีว่ะ โคตรโชคดีเลย คิดถูกที่มา ตอนนี้ต้องหาที่ซ่อนแล้วฮะ เรามี growth rate ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะ โคตรเยอะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับ หาที่ซ่อนสักที่แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยขึ้นมาดีกว่า ขึ้นมากินทีหลัง เดินลงไปนี่เลย ไม่ต้องกลัวว่าจะลื่น ลงไปให้ลึกที่สุด <laughs> สักพักลื่นจริงๆ ลื่นตุยไม่เอานะ อะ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 อย่าอย่าอย่ากระตุกแบบนี้ ริมหน้าผาด้วย โอเค ผมซ่อนนี่แหละ ไม่น่าจะมีใครได้ยินเสียงคลาง สบายใจ รอป่วยหายนะครับ หายป่วยสิ ป่วยหาย โชคดีจัดอะ ได้โตแน่ๆ วันนี้ต้องเป็น sub adult ให้ได้ครับ แล้วก็ต้องขึ้น cannibalistic ให้ได้ โอเค ต้องขอบคุณเนื้อไทรเมื่อคืนนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถอาศัยอยู่ได้ครับ แล้วก็นอนฟาร์มได้สบายใจ ตอนนี้เราก็โตได้ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นจูวี่ขั้นสุดแล้ว ตอนนี้กำลังจะขึ้น sub adult ครับ หน้าตาก็มีการเปลี่ยนแปลงนะ ดูอ้วนขึ้นมากเลยฮะ หลังจากได้อาหารมาเต็มๆเมื่อคืน ตอนนี้ก็ต้องไปหาใหม่แล้ว เพราะว่าอาหารเน่าโคตรไวเลยฮะ แผ่นนี้อาหารอยู่ได้แป๊บเดียวนะครับ เนื้อไทรที่ยังไม่ได้กินเลย อวัยวะก็กินยังไม่ครบนะ เห็นไหมข้างบนเป็นซากแล้วผมไม่กล้ากินนะครับ ถึงมันจะเป็นอย่างนั้นก็ตามนะ ผมไม่อยากอ้วก ไม่เสี่ยงดีกว่าครับ ไปหาใหม่แล้วกัน ผมว่าบริเวณนี้น่าจะมีพวกกินพืชฟาร์มเยอะ แล้วก็ข้างหน้าครับ เหมือนได้ยินเสียง เหมือนได้ยินเสียงตัวอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราจะลองเดินไปหากันนะ ถ้าไม่มีอะไรค่อยวนกลับมา ตอนนี้ก็เราน้ำหนัก หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า กิโลกรัมนะครับ เยอะกว่าเซราโตและ max speed ห้าสิบสาม นะครับ แล้วก็แรงกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นิวตันนะครับ แต่ว่าถ้าแบบกัดแบบคลัช ผมว่าน่าจะแรงกว่า น่าจะมีความแรงเพิ่มขึ้น เพราะว่ากัดแบบคลัชเนี่ยมันจะทำให้กระดูกหักได้ด้วยนะ แล้วก็ถ้าเหยื่อแบบอ่อนแอ หรือว่าตัวเล็กเนี่ย มันจะทำให้เรากดเหยื่อได้ด้วย อย่างที่เราจับพวกตัวเล็กขึ้นมาคาบแล้วก็สะบัดได้นั่นเองฮะ แต่ถ้าตัวใหญ่เท่ากันนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะกัดกระดูกหักได้ เอาจริงๆตั้งแต่เล่นมาเนี่ยยังไม่เห็น T-Rex พวกซับสักทีนะ วิ่งมาตั้งนานแล้ว ไม่มีสักตัวครับ หรือว่ามันเกิดยากวะ งั้นช่วงนี้ก็ต้องรักษาตัวให้ดีนะ เสียงสเตโกด้านหลัง อย่าเพิ่งไปยุ่งนะ ตอนนี้มันยังสู้ไม่ไหว เอ่อ เหมือน max speed เราจะลดลงนะครับ จาก ห้าสิบห้า ตอนนี้เหลือ ห้าสิบสาม แล้ว วิ่งช้าลง อ๋อ จะวิ่งช้าลงช่วงใกล้เข้าซับนั่นเองฮะ มาดูซิว่าเราจะโตได้ถึงขั้นซับหรือเปล่า โตยากโคตรเลย กว่าจะฝ่าฟันได้ครับ เมื่อคืน growth rate ของเรานี่ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ นะ กินพวกอวัยวะข้างในของไทร ก็เลยโตไวช่วงหนึ่ง ตอนนี้ก็โตปกติครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ growth rate หนึ่งร้อย อยู่ในขั้นดีฮะ เหมือนได้ยินเสียงอะไรเบรก หรือเปล่านะ อ๋อ นี่ไงมีน้ำด้วยฮะ โอเคเลย น้ำตรงนี้ยังอยู่นะครับ เขาตัดแค่ตรงส่วนบ่อขวานออกไป นั่นอะไรอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่ เห็นใบไม้เป็นไดโนเสาร์ เราจะ cancel กัดโดยการหันหลังมันจะไม่กัด ถ้าเราปล่อยเมาส์ โอเค ช่วงนี้ต้องล่าแล้ว กินจุ อยากได้อาหารสักตัว อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ T-Rex เพราะว่า T-Rex อิ่มแล้ว กินจนเบื่อ ฝั่งนี้จะไปทะลุหญ้าแห้ง โอเค มีตัวอูแวอูแวข้างล่าง อยู่ไหนวะ เอ้า อย่าแหลกสิ จะแหลกเพื่อ เอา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 กันไปกันใหญ่ละ ไปดูสิข้างล่างมันเจียวจ้าวจัง ลูกไทร มานี่เลย ลักพาตัว <laughs> ลักพาตัว อย่าร้อง อย่าร้อง เงียบๆ หุบปาก น่าจะจับฟาดก่อนนะเมื่อกี้ <laughs> ตลกวะ ลักพาตัวได้ เอาหมด โอ้โห ได้นิดเดียว โคตรแย่ นั่นไงมี Tyrannosaurus ตัวใหญ่จริงด้วยฮะ ผมลงไปอาจโดนรุมนะ ถ้าน้ำหนักเรายังไม่ถึง สามพัน อย่าเพิ่งลงไปห้าวเลย ตอนนี้เก็บตัวก่อนครับ ผมปะทะได้แค่กินเนื้อตอนนี้ กินพืชมันโหดกว่าครับ ต้องระวัง โอ้ตอนนี้วิ่งช้าลงนะครับ สี่สิบหก แล้ว แล้วก็น้ำหนัก หนึ่งพันเก้าร้อย กว่า วิ่งช้าลงมาก ไม่เฟี้ยวละ ต้องหาเหยื่อโดยด่วนนะครับ ที่นันโตก็ได้นะเอาจริงๆ มีเสียงข้างหน้าครับไปดูสิ เหมือนใกล้จะได้อัพแล้วนะ ใกล้จะได้เป็น sub adult แล้ว ร้องใหญ่เลยแวะแวะนั่นไงมีตัวอะไรวิ่งข้างล่างด้วย T-Rex ด้วยกันเหรอ เจอแล้ว ไอตัวที่มันร้อง เรียบร้อยฮะ ได้กินสมใจอยาก ร้องดีนักแวะแวะ รีบเติมเข้าไปครับ พีนันโต สามจุด กินจนหมดเลยอิ่มฮ่าฮ่า ซ่อนตัวต่อครับรออัพขั้นสอง เดี๋ยวค่อยไปตามล่าเพื่อนมันต่อครับเวลากลางคืนนะถ้ามันมี เฮ้ยผมอัพได้แล้วว่ะ เอ่อห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขั้นสองมาแล้ว เดี๋ยวมาดูซิว่ามันจะมี perk Cannibalistic โผล่มาหรือเปล่านะครับมันเป็น perk ลับนะ ที่เราต้องสะสมเนื้อ T-Rex กินเนื้อ T-Rex ตั้งแต่เราเกิด มาดูซิว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าครับ Cannibalistic Mutation ถ้าไม่ขึ้นนะกูโกรธ โอเคคือเท่าที่ดูครับมันยังไม่มีนะ สำหรับ perk Cannibalistic Mutation นะครับผมเชื่อว่าผมกิน T-Rex ตอนเด็กตั้งแต่เกิดจนโตจนเป็น sub มาเนี่ยผมกินเยอะมากครับแต่มันไม่ขึ้น งั้นก็จะอัพอันนี้แทนแล้วกันครับ Gastronomic Regeneration นะครับอันนี้ก็จะ เวลาที่เรากินอาหารนะครับเราจะเพิ่มเลือดขึ้นทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ จัดมา แต่นี้ก็มี perk Homomania นะก็จะเมื่อศัตรูเลือดออกจะเพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กินอาหารเพิ่มเลือดนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะทีละห้าคำละห้า ประมาณนี้ บอกเลยว่าเป็น perk ที่เสียเวลาทำมาก Cannibalistic ผมเสียเวลากับ perk นี้มา สามครั้งแล้วมั้งยูท่าครั้งหนึ่งก็ bug ไม่สามารถทำได้ T-Rex ก็ไม่ได้สักที และรอบนี้เห็นบอกว่ามันจะใช้เนื้อ T-Rex น้อยลงเป็นง่ายขึ้นก็ลองแล้วผมก็กินตั้งเยอะครับมันก็ไม่ได้ฮะ ก็ไม่เป็นไรแล้วกัน ไปอัพอย่างอื่นที่มันมีประโยชน์มากกว่าดีกว่านะฮะ อ่าผม boost ได้ยังดูสิ boost อ่าได้แล้ว แต่ยังไม่ทำดีกว่าครับมันเสีย stamina เยอะมาก อย่าเพิ่งไปทำมัน เห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์ข้างล่างบอกฮะ ตรงรอยเท้าจะมีลูกศรสองอันนะ ก็คือเราเพิ่มความไวในชั่วขณะได้ ในระยะสั้นๆนะครับ ยิ่งใช้ยิ่งกดค้างไว้ก็ยิ่งหมด stamina เยอะ และเราจะไม่สามารถใช้ท่าคลัชได้ฮะ ถ้า stamina มันหมดนะ จับกดใครไม่ได้อะ ได้แค่กัดธรรมดา เวลาใช้ก็ต้องระวังฮะ มันย่อมมีอะไรต้องแลก โอเค เขาบอกดิบบี้อยู่ นี่ไง ขย้ำได้ ตายไหม โอเค รีบกินเข้าไปฮะ เพิ่มเลือด เพิ่มเลือด ไอ้เจ้าตัวเด็กมันบอกเรานะว่าดิบบี้อยู่ที่บ่อน้ำ ได้หาเลย โอเค ก็ต่อลมหายใจได้นะครับ เกือบหิวตายนะ ตอนนี้ก็โต ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็ growth rate ครับ rate การโตก็ไว หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ อ้าว หมดแล้วเหรอ ดิบบี้เรา เหลือแค่ซี่โครงเท่านั้นนะครับ <laughs> ก็เดินมาให้กินเนาะ เฮ้ยผมเจอว่ะ ว่าจะไปแล้วฮะ มันมีแถม มีดิบบี้มาอีกหนึ่งฮะ เห็นแล้วดิบบี้ข้างบนฮะ มันกำลังวิ่งลงมา อ๋อ นี่ไง ไปไหน เร่งความเร็ว ต้องไปหาเพื่อนมันแน่ฮะ มันต้องมีเพื่อน จะทันแล้ว โอ้โห มันไวจัด อย่า ขวิดมันได้ไหม บูส บูสก็ไม่ได้ละ โอเค ผมวิ่งไม่ทันฮะ มันไวจัด แต่ผมคิดว่าผมตามรอยได้ ผมพอจะมองเห็นมันอยู่อะ หลังพุ่มไม้นั่น นี่ไง นั่งอยู่ข้างๆกันเลยฮะ แกไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่ เฮ้ย โดน งัด กัด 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 โอเค เหมือนเขาจะกระดูกหักด้วยนะ <laughs> ก็คือนั่งพักข้างๆกันเลย ต้นไม้ใกล้กันมาก และเขาไม่ขยับ ได้เหยื่อแล้ว เป็น Diablo Ceratops นะครับ เมื่อกี้ผมกัดมันเหมือนมันจะขาหักด้วยนะ แบบวิ่งไม่ออกเดินช้า T-Rex รอบนี้ การกัดโดยท่า Crush หรือว่าท่าคลิกขวาค้างกัดนะครับ มันจะมี Damage Fracture นะครับ หรือว่าทำให้กระดูกหักได้นะ ถ้ากัดตามจุดกัดคอคอก็หัก กัดตัวตัวก็หัก กัดขาขาก็หักอะไรประมาณนั้นเลยนะ ถือว่าเป็นความสามารถที่ค่อนข้างโหดเลยทีเดียวนะครับสำหรับ T-Rex โอเค ก่อนจบคลิปนี้นะครับ เรามาลอง test เสียงของเจ้า T-Rex ในวัย Sub Adult ดีกว่าครับ ว่ามันจะ เป็นยังไงครับ มีการปรับปรุงแก้ไขแล้วหรือเปล่าครับ ลองมาฟังกันดีกว่านะ เริ่มจากเสียงหนึ่งนะครับ เสียงประกาศ ก็ดูดีขึ้นนะครับ เสียงสองเป็นมิตร เสียงสามขู่ อันนี้ดูเปลี่ยนนะครับ ดูแหบแหบแหบเท่ดี แล้วก็เสียงสี่ครับ เสียงเตือน แล้วก็เสียง F นะครับ เสียงพูดคุย ก็ประมาณนี้ฮะ
Last kiss, but further please, 'cause I would rather plunge and trace tonight and lie down as legends and Face this time without you, dear. Yeah, my darling, tear it up and burn it down and meet me in the afterlife.